ฝรั่งเศสช็อก เด็กนักเรียนวัย 14 ปี คลั่งแนวคิดนาซี คว้ามีดแทงหน้าครู วัย 66 ปี กลางห้องเรียน เมืองเบนเฟล ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ครูได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกหามส่งโรงพยาบาล และเข้ารับการผ่าตัด อาการล่าสุดทรงตัว ขณะที่เด็กผู้ก่อเหตุ พยายามแทงตัวเอง ระหว่างถูกจับกุม อาการวิกฤตเช่นกัน เอลิซาเบ็ธ บอร์น รัฐมนตรีศึกษาธิการฝรั่งเศส ยืนยันว่าเด็กชายมีความหลงใหลในอุดมการณ์นาซี และไม่เคยมีประวัติใช้ความรุนแรงมาก่อน ด้านนายกเทศมนตรีเร่งอพยพนักเรียนออกจากโรงเรียนทั้งหมด ขณะที่กองกำลังความมั่นคงเข้าควบคุมพื้นที่อย่างเข้มงวด เหตุสยองครั้งนี้ทำให้สังคมฝรั่งเศสหวนรำลึกถึงคดีสะเทือนขวัญเมื่อปี 2020 เมื่อครูถูกฆาตกรรมเพราะโชว์ภาพล้อเลียนศาสดามูฮัมหมัด ซึ่งจุดชนวนการถกเถียงเรื่องเสรีภาพการพูดอย่างหนักหน่วง ครั้งนี้ฝรั่งเศสต้องเผชิญคำถามใหม่อีกครั้ง เกี่ยวกับความสุดโต่งในหมู่เยาวชนและความปลอดภัยในห้องเรียน